สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราเจอกันในเหรียญ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนะครับเป็นเหรียญรุ่นที่2นะครับ ผลิตเมื่อปีพ.ศ. 2529นะครับ นำเงินรายได้นะครับ สร้างตึกนะครับภปร.ให้กับทางโรงพยาบาลจุฬา นะครับ เหรียญนี้เป็นรุ่นที่2นะครับส่วนเหรียญรุ่นแรกนะครับ ในปี 2528 ความแตกต่างของเหรียญรุ่นแรกกับรุ่นที่2จะแตกต่างกันแค่ด้านหลังเท่านั้นนะครับ วันนี้เรามาชมเหรียญสวยๆงามๆกันนะครับ เหรียญนี้ทรงคุณค่ามากๆนะครับเพราะว่าเสด็จพ่อ นะครับรัชกาลที่ 9 ทรงอนุญาตให้ใช้ตราภปร.นะครับ ไว้ด้านหลัง ขององค์พระนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ พร้อมกับปั๊มปีพ.ศ. 2529 นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ไอ้ตรงพ.ศ. 2529 นี่จะไม่มีนะครับจะเป็นเนื้อเหรียญอย่างเดียวนะครับส่วนตรงนี้จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยจะเขียนคำว่า3 ตุลาคม 2528 นะครับจุดสังเกตก็คือตรงโค้งตรงนี้นะครับถ้าตรงโค้งตรงนี้เป็น3 ตุลาเมื่อไหร่นั่นคือรุ่นแรกนะครับ วันนี้เรามาดูความสวยสดงดงาม นะครับของเหรียญ ในปี 2529 กัน นะครับไม่ต้องบอกนะครับว่ารูปที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้านี้ท่านคือผู้ใด นะครับ มาดูความสวยสดนะครับมันเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ จับมันเยอะๆก็จับเหรียญเยอะๆก็ กระไหลหลุดนะครับ ถือว่ายังอยู่คงสภาพได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ นะครับเป็นเหรียญที่อีกหนึ่งเหรียญที่ทรงคุณค่าทางด้านจิตใจของปวงชนชาวไทย นะครับตอนนี้อาจจะมีราคายังไม่เท่าไหร่ ในอนาคตไม่แน่ นะครับ เดี๋ยวจะขยายเพื่อนดูนะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่น่าส่องนะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่น่าส่อง นะครับ เหรียญนี้มีรอยแตกนะครับมีรอยแตกตรงจอจานนะครับ เป็นเหรียญที่กองกระสาบนะครับกองกระสาบเป็นผู้จัดทำนะครับเพื่อนๆกองกระสาบเป็นผู้จัดทำขึ้นชื่อว่ากองกระสาบไม่ต้องถามนะครับว่าจะออกมาสวยแค่ไหน นะครับ ด้านล่างจะเขียนว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์รอจุดพอจุด จุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นะครับตรงนี้ก็จะปั๊มเป็นพศค่อนข้างจะลึก นะครับค่อนข้างจะลึก พระนามย่อภปร.นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหากคำพูดผิดพลาด ประการใดกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ส่วนคำอธิบายรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ให้เพื่อนๆได้มาศึกษาหาความรู้กัน นะครับยินดี กับพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ยินดีมาณที่นี้ด้วยสำหรับพี่ๆที่ทำคลิปแล้วปังนะครับ ยินดีกับพี่ๆด้วยแล้วกัน วันนี้เรามาส่งเหรียญกันต่อเห็นไหมครับความสวยความงดงามแทบจะไม่ต้องลงกล้อง นะครับ ความหนาของเหรียญเมื่อเทียบกับเหรียญ10 บาทนะครับเทียบกันดูนะครับ เอาความหนานะครับ เห็นไหมครับถือว่าใกล้เคียงกับเหรียญ10 บาทนะครับ ในอนาคต นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญ10 บาท พกติดตัวไปด้วยนะครับถ้าจะเช่าซื้อเช่าหานะครับ ถ้าหนากว่าเหรียญ10 บาทผิดปกติก็วิ่งนะครับวิ่งเหมือนเดิมตามสูตรพ่อเบิ้ล วิ่งนะครับวิ่ง อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาแลกเปลี่ยนความรู้กันใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ อาจจะทำผิดบ้างถูกบ้างกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเพื่อนๆครับ ไม่มีเจตนาอย่างอื่นอย่างใดนะครับอยากมีเจตนา ที่จะทำเนี่ยเพื่ออยากให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเหรียญที่ผมเป็นนักสะสมเนี่ย มีจำนวนกี่เหรียญนะครับจะค้นหาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ นะครับสำหรับวันนี้เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับเหรียญที่สวยงามรบกวนเวลาเพื่อนๆมา5 นาทีกว่าๆนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับทุกช่องทาง เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ